ไหนครับ
โรงเรียน
ไปโรงเรียน มอเตอร์ไซค์ให้แม่เหรอ คือ นี่คือ
ชาบ้าน
อะไรนะ
ชาบ้าน
สะพาน แล้วจะต่อเป็นอะไรอ่ะ
เป็น โซดีละ
มันชื่อคุณครูแล้ว
โรงเรียน
จระเข้มันมีตัวอะไรอีก หืม มีตัวอะไรอีกเปล่า ในจานหนูมีตัวอะไรอีกไหมหรือไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ฮะ ตัวไหนเป็นกบไหนอันไหนเป็นกบ อ๋อจานเป็นกบถูกต้องครับ แล้วจะได้เป็นตัวอะไร
บอกว่า
<laughs> อ๋อเป็นปลาวาฬอ๋อ กินยาครับ ยาแก้ไอ โอเคไหมครับ ยา ตอนนี้สองคนอาการป่วยก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะทุกคนแต่เหลือว่ามีไอกับว่ามีน้ำมูกนะคะอาการไข้นี่เป็นแค่1วัน กินยาก่อนนะคะยาแก้ไอค่ะ เจเดนจะไปไหนครับ
โรงเรียน
ไปโรงเรียนครับเจเดนหายดีแล้วใช่ไหมครับ หนูเจ็บคอไหม
ไม่
ไม่เจ็บแล้วแล้วเจ็บปวดหัวไหม
ไม
โอ่เคเหลือแต่ไอกับมีน้ำมูกใช่ไหมมีขี้มูกใช่ไหม นะ
เป็นมีละเลว
มิลาน่าก็เหลือแต่ขี้มูกเหมือนกันแล้วก็ไอเหมือนกันนะคะ นี่หล่อยังครับโอเคปะ โอเคไหมไปโรงเรียนได้แล้วใช่ไหมอย่างเงี้ย โอเค <laughs> เจนปิด อาการป่วยรอบนี้นะคะทุกคน มันแปลกกว่าทุกครั้งอ่ะ <laughs> มันเหมือนจะหนักกว่าทุกครั้งหรอก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกอย่างนั้นได้หรือเปล่าเพราะว่าปกติเจเดนเป็นไข้นะคะก็จะ1วันแล้วก็หายเลย แล้วก็วันครั้งนี้เป็นไข้ประมาณ1วันนั่นแหละค่ะหายเลยแต่ว่าน้องมีอาการเพลียมาตลอด เพลียเพลียเพลียก็หยุดเรียนไปประมาณ1อาทิตย์นะคะแล้วก็ มาเมื่อวันจันทร์ก็ไม่ได้ไปโรงเรียน แล้วก็3วันติดกลางวันคือนอนยาวเลยตั้งแต่ประมาณ 11 โมงถึงบ่าย 3 4 โมงเย็นอย่างนี้นะคะ ตื่นมาแค่เข้าห้องน้ำแล้วก็นอนต่อนะคะ ประมาณ 3 วัน มิลาน่าก็อาการเดียวกันคือเป็นไข้ประมาณ1วัน แต่ว่ามิลาน่านี่คือ มันบวกกับการที่ฟันเขากำลังขึ้นด้วยค่ะ ที่เป็นไข้นะคะ แล้วก็น่าจะได้รับไวรัสตัวเดียวกันกับเจเดนนะคะ ได้มาต่อคือติดจากเจเดนอีกก็เลยแบบช่วงกลางวันเขาก็ยังมีอาการเพลียที่แบบอยากจะนอนยาวนะคะ เพราะปกติมิลาน่าเป็นเด็กที่นอน 15-20 นาทีแล้วก็ตื่นเลย แค่นั้นแต่ว่า รอบนี้นอนก็ เป็น1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็มีนะคะ แต่ว่าเอาไปนอนในเปลเขาไม่ได้ คือเขาเหมือนแบบว่าพอเอาเขาไปนอนปุ๊บเขาจะตื่นเราจะต้องปลอบ คือมันหมิวจะปวดหลังถ้าเกิดว่าเราก้มลงไปกล่อมเขาใช่ไหมคะหมิวก็เลยเอาเขานอนพื้นไปเลย <laughs> จะได้นอนโซฟามิลาน่านอนพื้นไปเลยนะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปส่งพี่เจเด้นกันนะคะ
อะไรลูก Lekker.
ลมพัด
Hey.
พูดภาษาไทยสิลมพัด
ลงฟ้า
เนี่ย
Hey, hey,
จะทำอะไรครับ ทิ้งขยะ
บัง
อ่ะ
They
มันขาบเลย โอเคยัง
Yeah.
นะ
Beta.
<laughs> เบเจอ <laughs> อ่ะ น้องไปนู่นละ แล้วหมดหรือยังขนมปังหนูอ่ะ ขนมปังหนูหมดยังครับ <laughs> หมดแล้ว มอเตอร์ไซค์ <laughs> มานี่ มาเร็วๆขยับมา หนูเขาบอกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์มันไม่ใช่จักรยานหมุนอีกด้านนึง <laughs> นี่ข้างนี้เอา เป็นมอเตอร์ไซค์เป็นอะไรนะ แน่จะได้มันจะล้มเราอ่ะ เดี๋ยวล้มหมุนดีๆ <laughs> ไม่ค่อยจะฟังแม่เลยนะ
มอเตอร์ไซค์
หมุนดีๆลูก ดอกไม้อันนี้สีอะไรลูก เจเดน ดอกไม้อันนี้สีอะไร อะไรนะ สีเหลือง สีอะไรนะครับ
สีเหลือง
หนูจะเอาจักรยานลงทำไมหนูจะไปไหน หนูอยากจะเด็ดเหรอ อาจิหนึ่งดอก อันเดียวนะ พอแล้วจะเอาไปไหน ให้แม่เหรอ ขอบคุณครับ พามาแวะเล่นสนามเด็กเล่นนะคะ เพราะว่าเรามาก่อนที่โรงเรียนจะเปิด อ๋อลูกแม่ เจเดน เจเดน เย้ ไปแก้ขึ้นดีๆอ่ะ แต่แม่ช่วย ตื่นเต้นมากนะคะเห็นเครื่องดูดฝุ่นไม่ได้เลย ตื่นเต้นมาก มิลานา ของเล่นมีตั้งเยอะไม่ชอบ มิลานา ทำอะไรคะ จะทำอะไร <laughs> มานี่ค่ะไม่ไปนะคะ มิลาน่าเห็นปลั๊กไฟนะคะทุกคนมิลาน่าจะไปตรงนั้นแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะปลั๊กไฟนี้มันเป็นปลั๊กไฟที่แบบว่าป้องกันการเอานิ้วแหย่ของเด็กไปเรียบร้อย กีเกอร์ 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 ดูนะคะทุกคนดูนาง มิลานา มานี่ค่ะ ไม่ต้องเถียงมานี่ มานี่เลย วันนี้นะคะทุกคนเราทำยำมาม่าค่ะวันนี้น่าจะเป็นแบบเครื่องแน่นๆเลยนะคะมีไส้กรอกปูอัดแหนมหมูนะคะแล้วก็จะมีไข่ค่ะก็ผักนะคะมิวก็จะเตรียมอะไรที่สามารถเตรียมไว้ได้ก่อน มิวก็จะเตรียมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไปรับเจเดนตอน 4:30 กว่าถึงบ้านอาจจะ 5 โมงเย็นอย่างนี้มันก็จะ นานเวลามันจะกระชั้นชิดนะคะเด็กก็จะเริ่มงองแงกันเพราะว่าหิวนะคะก็เลยอะไรที่สามารถเตรียมไว้ได้ก่อนก็จะ มิวชวนมิลาน่าถ่ายรูปนะคะ แล้วคือกล้องอ่ะเราสามารถทำมืออย่างนี้ไงให้แบบว่ามันสัมผัสโฟกัสมือแล้วเขาก็ <laughs> ก๊อปปี้นะคะโอ๊ยไอ ไอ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 หนูทำยังไงนะ ทำยังไงคะ อย่างนี้ใช่ไหมคะให้กล้องเขาจับใช่ไหมคะแล้วหนูก็ต้องยิ้มด้วยนะไปโรงเรียนสนุกไหมครับ
Yeah.
ย่าได้อะไรบ้างวันนี้ได้ของขวัญจากเพื่อนใช่ไหม
Yeah.
เพราะว่าเพื่อนทำไมครับ วันเกิดเพื่อนใช่ไหม
Yeah.
เขาทำยังไงนะฮิปปี้ปิ๊บ อะไร กินมันมีขนมนะคะ เพื่อนที่ว่าวันเกิดเขาจะมีแบบว่าเป็นเซตขนมมาให้นะคะ มีขนมคุกกี้อย่างนี้นะคะ เอาไว้หนูต้องกินข้าวก่อนโอเคเนี่ยถึงจะได้กินแต่ว่าเขามีของเล่นมาให้ด้วยอันนี้ก็ให้เจนเป่าเล่นได้ก่อนนะเอาเป่าให้ทุกคนดูด้วยสิ เป่าได้ไหมเนี่ย อย่าเจเดนชอบมากเลยนะคะ ได้ไปโรงเรียน แต่ว่าน่าเสียดายเพราะว่า อาทิตย์หน้าเขาปิดนะคะ ปิดเทอม มันเป็นปกติของที่นี่คือเวลาเปลี่ยนฤดูใหม่ อันนี้น่าจะเข้าฤดูใบไม้ผลินะคะ ทุกคนเป็นโรงเรียนใหญ่อนุบาลขึ้นไปอะไรเงี้ยเขาก็จะปิด2อาทิตย์ แต่ที่นี่อันเนี้ยโรงเรียนเหมือนเขาเรียกว่าอะไร เตรียมอนุบาลประมาณนั้นนะคะ ก็หยุดแค่1อาทิตย์นะคะ น่าเสียดายเนี่ยไป1วัน หยุด1อาทิตย์ได้ไป1วันแล้วก็ปิดอีก1อาทิตย์นะคะ ปรุงน้ำยำก่อนนะคะทุกคน อันนี้ของโยฮันนะคะ อันนี้ของมิว <laughs> คือโยฮันพริก2ถุง เอ้ยมาม่า2ถุงนะคะ ก็พริกจะเยอะหน่อยแล้วเขาก็ทานเผ็ดนะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยทำมือไงนะ อ้าวน้ำส้ม <laughs> แล้วทำมือไงนะ อย่า เย้ไส้กรอกเราเสร็จแล้ว คือทุกคนคะตอนนี้นะคะ รอ <laughs> ไส้กรอกอยู่อย่างเดียวนะคะ เพราะมิวทำ
So.
อย่าแป๊บนึงสิ salt ก็เค็มแล้วไง
Huh?
มิวไม่เคยทำไส้กรอกอันนี้นะ มิวก็เลยเอาไปใส่ไว้ในหม้อ1นาที ซึ่งมันไม่ได้ค่ะ ต้องเอา15นาที
So.
ยอนก็เลยมาทำต่อนะคะ
So.
ซาวอะไรล่ะลูก
So.
มักกี้เหรอ จะใส่แม็กกี้ ใส่นิดนึงโอเค <laughs> สีท่าเหมือนเพียจากโรงเรียนนั่นเราอะ มิลาน่ากินก่อนตั้งนานแล้วนะ ยำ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 
Dat is wel heet, hè?
โอ้ โซ <laughs> ร้อนต้องรอก่อนนะ โอเค
Hele lang.
<laughs> ใหญ่มาก ขอบคุณนะคะที่รัก for watch คนทำไส้กรอกค่ะ
Mm. En hoe smaakt de worst, Jaden?
น้องเย็น อุ่นแล้วกินได้แล้ว กินได้เลย
Zo voorspelbaar, hè?
ตอนแรก
Moet je snijden?
ตอนแรกบอกถามจะหั่นไหมไม่หั่นพอหั่นอันใหญ่ให้จะหั่น ไม่ปีบไม่หรอ แค่นี้เองก็บอกว่าเปล่า เป็นยังไง อร่อยปะ ทำไมคิดนานจัง อร่อยมากไหม <laughs> อย่า อย่าแปลว่าอร่อยนะ กินอีกอ่ะ เอ้า นี่อยู่นี่อยู่นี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 ่
Stop maar huilen, dan mag je naar binnen. Ja? Ja? Stop maar huilen, hè? Anders gaan we naar de gang. Anders gaan we naar de gang. Oké?
เมื่อกี้มีดราม่านะคะทุกคน ตามภาพ น่าจะเป็นเพราะความเหนื่อย แต่ไปโรงเรียนง่วงนอน แล้วก็ไม่อยากกินแล้วกินไม่หมดสรุปขนมไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าน้องกินไม่หมด ถูกต้องไหมป๊าป๊า
ใช่ครับ
ก็เลยมีดราม่าร้องไห้นะคะ และน้องเขากรี๊ด ดังนั้นบ้านเราก็เอาน้องไปไว้ตรงประตู เมื่อกี้
บ๊ายบาย
เพราะว่าให้สงบสติอารมณ์ แล้วค่อยถ้าเกิดว่าไม่ร้องแล้วไม่กรี๊ดแล้วค่อยเข้ามาใหม่ แต่ละบ้านก็มีการปรับการเปลี่ยน แตกต่างกันออกไปนะคะ บ้านเราก็เพิ่งได้ทำนั่นแหละ เพราะว่าน้องก็เพิ่งมาเป็นอ่ะ ก็เลยลองดูว่าวิธีนี้จะได้ผลไหม แต่เมื่อกี้ก็คือว่าไปร้องแป๊บเดียวนะ กลับเข้ามาก็โอเค คุยมีเหตุผลนะคะ โอ้ยรู้สึกเสียงตัวเองเหมือนแตกสาว <coughs> แตกแก่ สงสัยเนี่ยค่ะ ติดไม่สบายจากสองลิงทั้งสองตัวนะคะ ดูมิลานะ มิลานา ตอนนี้เจเดนดูทีวีเรียบร้อยนะคะ ดูทีวีแล้ว
Baba.
ป้าป่าอย่า
Baba.
อะไรนะ
Ba.
ป้าป่า จ้าสวัสดีขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Bye bye.
เจเดน บ๊ายบาย <laughs> มีแล้วนะ มีแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย